ปัญหาที่จะต้องทำความเข้าใจกับท่านตุวกลงอยู่อีกว่ามีหลายๆท่านมาถามว่านในขณะที่ตั้งใจพิจารณาอะไรอยู่เช่นพิจารณากายคัาสติเป็นต้นแต่เมื่อจิตสงบลงไปแล้วแทนที่จิตจะพิจารณาอยู่ที่กายคตกาสติกลับไปเอาเรื่องวิชาความรู้ที่เราเรียนมาทางโลก มาต้นก้าพิจารณาอยู่พิจารณาไปตามกระแสะแห่งวิชาที่เราเรียนมาตามหลักการวิชานั้นๆแต่รู้ตัวว่ามีสติสัมปชัญญะรู้ทันความคิดอ่านอยู่ตลอดเวลาเมื่อมีปัญหาจากนี้เกิดขึ้นจิต้องเราจะดำเนินผิดไหมถ้าหากว่าสิในไดเกิดขึ้นในขณะที่เรามีสมาธิมีสติสัมปชัญญะพร้อม แม้ว่าจะไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจจะรู้ก็ตามเป็นสิ่งอื่นซึ่งปรากฏขึ้นในขณะที่จิตมีสมาธิมีสติสัมปชัญญะพร้อมเพอาิ่งนั้นปรากฏขึ้นมาเราจะไปถือว่าจิตของเราเดินทางผิดให้เดนเอา,อาสิ่งที่จิตกาลังพิจารณาพ้นมตาอยู่ในปัจจุบันนั้นเป็นอารมณ์ไปเลยไม่ต่างย้อนกลับมาหาเรื่องตายยตาติอีก พระเมื่อจิตสงบลงไปแล้ววิธีจิตหรือสมาธิของเรามันจะกลายเป็นอัตโนมัติสามารถที่จะเหนียวเอาสิ่งใดซึ่งเป็นปัญหาต้องใจอยู่มาเป็นเรื่องพิ่จะะาจรณาถหากเรามีสติรู้ทันสิ่งนั้นๆอยู่ตลอดเวลาเป็นว่าจิตของเราไม่ได้เดินทางอีก พราะวิชาความรู้นั้นก็เป็นอารมณ์ซึ่งเราได้มาจากการู้เห็นด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจในเมื่อตาหูจมูกเคลิ้นกายใจเป็นอายตนะภายในท่านจัดเป็นธรรมะหมวดหนึ่งสิ่งที่เรารู้ด้วยตาหูจมูกเคลิ้นกายไปใจแล้วไปรวมรู้อยู่ที่ใจอย่างเดียวสิ่งนั้นก็ย่อมเป็นธรรมะฝ่ายสภาวธรรมควรที่จะยึดเป็นอารมณ์พิจนารณาได้ แต่การพิจารณานั้นไม่ได้หมายเอาว่าเราจะต้องพิจารณาให้มีความรู้จึงจะใช้ได้เพียงต่อสติซ้มเพียงสติสัมผัสรู้สิ่งนั้นนั้นเรามีสติรู้ทันแม้ว่าจิตของเราจะไม่สําคัญมั่นหมายสิ่งนั้นว่าเป็นอะไรก็ตามเรากําหนดหมายเอาแต่เพียงแค่ว่าจิตมีสิง่งรู้สติมีสิ่งระลึกอยู่ในปัจจุบัน เมื่อเป็นเช่นั้นผู้ปฏิบัติไม่ควรที่จะไปตั้งใจหาเรื่องมาคิดโดยเจตนาถ้าเพื่อว่าจิตของเราคิดขึ้นมาเองเราทำสติรู้ไปเพราะถ้าหากสมาธิเกิดขึ้นเรามีสติสัมปชัญญะรู้พร้อมอยู่ที่จิตแล้วอะไรเกิดขึ้นภายในจิตเราเพียงแต่รู้ บางทีเมื่อเราตั้งใจรู้สิ่งรู้มันก็หายไปแล้วจิตว่างเมื่อจิตว่างก็รู้อยู่ที่ความว่างเรอว่างก็ได้ดสักพักหนึ่งจิตจ้องเกิดความคิดเกิดความไม่ว่างขึ้นมาเราทำสติไล่ตามอยู่ตลอดเวลาจิตในบางิีรู้อยู่ที่ความคิดจิตว่างรู้อยู่ที่ความว่างิดผัารทำสติเพียงอย่างเดียวเท่านั้นสิ่งก็ร้สรต้องการ จากการภาวนานี้แม้เราจะทำสมาธิได้ดีวิเศษสักปันใดก็ตามหรือจเจริญปัญญาให้คล่องตัวมีปัญญาความรอบรู้หรือจะมีความรู้มากภายากลฟังสากเพียงใดก็ตามแต่จุดมุ่งหมายอยู่ที่การสร้างสติสัมปชัญญะเพราะทำทั้งหลายรวมลงสู่ความ ถ้าเป็น,นนะ่ายกุสนธรรมก็รวมลงสู่ความประมาทความไม่ประมาทเมื่อเราจะถามว่าความไม่ประมาทคืออะไรคือความไม่ปราจากสติคือความมีสติธรรมภุสนทั้งหลายรวมลงสู่ความประมาทเมื่อถามกันว่าความประมาทคืออะไรก็คือความขาดสติเพราะฉะนั้นความข้อนี้จึงเก็นกาสอง ความให้กระ่างแจ้งว่าการปฏิบัติธรรมทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อสร้างสติสัมปชัญญะสร้างสติสัมปชัญญะจนมีพลังกล้ามเป็นสติที่ได้ยโยเข้าอยู่ที่จิตตลอดเวลาเมื่อเรามีสติสัมปชัญญะรูพร้อมเข้าอยู่ที่จิตตลอดเวลาเราก็จะมีสติเป็นผู้นำอยู่ในจิต พ้ามีสติเป็นผู้นำอยู่ในจิตจะมีความรู้สึกสำนึกิดชอบชั่วดีอยู่ตลอดเวลาเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็มีพุทธะอยู่ในจิตเพราะเรามีรู้อยู่ในจิตเมื่อพุทธะตัวนี้มันจะมีพลังแก่กล้าขึ้นจนกระทั่งสติมีความเข้มแข็งหล่ยละเอียดจิบมีพลังที่ไม่บ่นไหว เจของผู้ภระานาก็จะกลายเป็นพุทธะผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานการเข้าถึงพระไตรปิฎกคมคือพพระพุธพะทธธรรมประสงคกอดร้อมเราจะได้ความเชื่อมั่นในโอวาทคำสั่งสอนของพระตถาคตเจ้ามีวิทาสัทโทมีความมีศรัทธาเชื่อมั่นในคุณพระชนะใจมีวิทาเตมมีความรักมั่นในคุณพละชนะใจ อาตาทีตมีตนเป็นเกาอ,อัตะสรารนามีตนเป็นที่พึ่งพระตนของตนตายเป็นพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วด้วยประกาลชนี้เจตเวียนญาณและร่างกายมีอะไรเป็นเครื่องยึดเหน็บเจตเวียนญาณและร่างกาย มีอารมณ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวเมื่อจิตจต่ิิญญาณอันนี้ไปเที่ยวยึดอะไรเตะปะไปโดยไม่มีความมั่นใจเป็นโอกาสที่ให้เป็นเป็นช่างโวที่ทำให้วิญญาณอื่นเข้ามาแทดกติงได้ โดยปกติคนเรามีจิตมีวิญญาณที่เจ๊ไปเทีย่ยวยึดจู่กับสิ่งที่เกิดขท้นตางตาหูจมูกลิ้นกายแหลใจหาอะไรยึดมั่นเป็นที่แน่นอนไม่ได้พออะไรผ่านเข้ามาก็เย็ดจย็ดเยดยยด,ยด,ยด,ยดในหมดจิตวิญญาณของเราไปย็ดสิ่งอื่น จิตวติปญญาณของเราก็กลายเป็นเป็นอะไรเป็นสิ่งที่ไม่เป็นตัวของตัวเมื่อไม่เป็นตัวของตัวจิตสิปญญาณก็ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอย่างมั่นคงเพราะงั้นอบายวิธีที่ทำให้จิตสิปญญาณอันนี้มีที่ยึดอย่างมั่นคง เราจึงมาฝึกสมฐานด้วยวิธีการ,รต่างๆที่ครูบาอาจารย์ท่านอบรมสั่งสอนเมื่อเราไม่มีสิ่งยึดจาบเหนียวแน่นมันก็กลายเป็นจิตจวิญญาณที่โลเลยึดโน่นบังยึดนี่บงังจับนี่วางโน่จนจับโน่นวางนี่ไม่มีความมั่นคงในสิ่งที่ยึด เึงเป็นช่างโวให้วิญญาณอื่นเข้ามาสิงได้ดังนั้นปัญหาที่ว่าเจตวิญญาณเนี่ยมีอะไรเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวก็มีอารมณ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวโดยทั่วไปโ้้ปฏิบัติธรรมที่จะได้อาจะให้ได้สาระที่พึ่งอย่างแท้จริงต้องมีสิ่งยึดเหนี่ยวเป็นที่ติดเราจึงมีการปรัดินญาณตนถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ โโอกาสที่เราทําความดีถ้าเทพทั้งท่านใดมาเยีดมั่นอยู่ในคนพระผู้ใจ้าและทำไร้สงอย่างเหนียวแน่นโดยไม่หวั่นไหวเวียนญ,ญาณต่างๆไม่มีโอกาสที่จะเข้ากระทั้ส่งได้มาแต่สำนักท่งที่ดีชู้เสียงโด่งดังที่สุดในกรุงเทพคอยมิมนตมพระบางองค์ซึ่งเป็นนักปฏิบัติข้ามาร่วมพิธีการบางเอิญพระท่านนั้น นัดสนุกขึ้นมาก็ำกำหนดจิตตตวว่าจะมีเจ้ามาส่งจริงหรือเปล่า,าตอำเหนจเจตทำเจตรวังจะงไว้ขึ้นมาแล้วมองเห็นเจ้าแห่กันออกมาจากสาลขากันล้อมลบพวกขานแย่งกันจะเข้ามาประทับสงแ้ะคนเจ้าเกิดลำการกลัวเจ้าจะตีกันหัวล่างทางแต,จงตกจึงกำเรนเจตห้ามไม่ให้เจ้าเหล่านมาสงทำเอาเจ้าสำนักต้อง ประสกจากความล้มเหลวเพราะได้ประกาศไปแล้วว่าจะเชิญเจ้าโน้ตเจ้านี่มามาประทับสมเพราะฉะนั้นถ้าว่าท่านผู้ใดมาเย็ดพระพ,ธพ,ธพุทธประธรรมเระสงเป็นสถานะที่พึ่งอย่างเหนียวแน่นเจิดทังเราก็มีสถานะมีที่พึ่งมีที่ยึด,พพพพยรยยดเรืพอพประธรรมเราสงนี้เรายึดอย่างเหนียวแ่น ภายล้างมาจิตท่องเราจะกลายเป็นพูทธธ่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบันบทำมาที่จิตสงบสว่างลงไปเมื่อไรเราอยากจะไปมองดูหน้าเจ้าตามสถานที่ต่างๆท่งกระแสจิตไปแล้วจะมองเห็นเจ้าทั้งหลายนั่งดวดเล่ากันอยู่เป็นเแถวๆปัญหานี่ขอให้คำตอบนี้ ธรรมสการถามนี่เป็นปัญหาข้อสองเรื่องเข้าทรงอันนี้เราเกี่ยวกับเรื่องเข้าทรงอีกเหมือนกันบอกว่าเป็นื่องพ่อโตืลองพ้อพรหมลังสีเหตุพระราตรมหลวงปู่ต่างๆและบอกว่าจะไม่เกิดอีกแล้วแท้จริงอย่างไร อันนี้เราปัญหาเหล่านี้ไม่อยากจะตอบให้มันกว้างฟังเพราะว่าผู้นับถือพระพุทธศาสน,สนาของเราแบ่งออกเป็นสองประเภทประเภทหนึ่งยึดพระไตรสารณาคมคือพระพุทธธรมรมไปสูงเป็นสารนาที่ขึ้งที่ระลึกอย่างแท้จริง โดยมีนัตโตบายที่จะสร้างตัวเองให้มีภูมจิตภูมิใจเป็นอิสระอยู่เหนืออำนาจของสิ่งทั้างบนรายละเอียดพวกหนึ่งปฏิญาณตนเป็นผู้นับถือพระพุทธศาสนาจริงศาสตศาสนาแต่ว่าเมื่อการประพฤติหรือจิตใจยังหวังเพิ่งๆพ่งหลวงพ่อพระพรมพระเทพพระอะไรต่างๆซึ่งอันนี้ก็ เป็นความพอใจหรือความสมัครใจหรือความเชื่อมั่นของท่านเหล่านั้นในเรื่องอย่างนี้ท้าพูด่าไปก็ใกล้ๆกับว่าโจมตีกันหรือทําลายผลประโยชน์กันเพราะต่อไปเรียนว่าคนนับถือพระพุทธศาสนาทั้งเราได้แยกออกเป็นสองประเทพวกหนึ่งยึดมั่นในพระรัตนาัยรจริงๆอีกพวกหนึ่งยึดในพระรัตนาัยทั้งหลวงพ่อหลวงตาทั้งหลายด้วยเราจะนันปัญหาที่ เกิดมีการทรงการสปนทัาบทรงอะไรต่างๆนี่ถ้ามีมันมันอย่างปัญหาแรกเพราะเขาเหล่านั้นยังนับถือเทพเจ้านับถือหลวงพ่อผู้รู้เจ้าโน่นเจ้านี่ในเมตธรรมพิธีทรงขึ้นมาแล้วมันก็เกิดมีการสทรง่งหากเราจะมั่นต่อพระรัตนตรัยกันจริงๆแล้วไม่มีอะไรที่จะมาเข้าทรงเราได้ ทำไมพวกนี้จึงบอกว่าเรื่องบอกอนาคตได้เรื่องอดีตอนาคตรปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องอดีตเรื่องอนาคตโดยปกติเราไม่มีใครรู้เห็นด้วยกับผู้ที่บอกเราที่นี่วิถีชีวิตของคนเราจะมีอันเป็นไปต่างๆในเรื่องอดีต ช่อย่างสมมติว่าท่านจะเราเกิดขึ้นมาเนี่ยวิถีชีวิตของเราเป็นไปอย่างไรอย่างไรพวกทรงเหล่านั้นเขาสามารถที่จะบอกได้และเรื่องที่ว่าในชาติอดีตเป็นอย่างนั้นในชาติอดีตเป็นอย่างนี้เขาก็บอกได้บอกได้ละบอกได้แต่ว่าจะผิดหรือถูกนั้น เราก็ไม่กล้ารับรองและเขาเองก็ไม่กล้ารับรองถ้ายางสมมติว่าหลวงพ่อีดยมีใครมาบอกว่าถ้าดั่งดูวิญญาณของปู่ญาตายายที่ตายไปแล้วว่ามีความสุขอย่างอย่างไรเราเอาใจความเชื่อถือความเลื่อนใสหลวงพ่อหลับตาลงทับนึกอยากได้กติสวยๆโอ้ยปู่่าตายายทั้งคนนี้ไม่มีที่อยู่เลย สั่งฉันมาแอกว่าให้ไปสร้างกติหลังสวยๆให้หน่อยถ้าอยากได้กติเจาโจมให้จะต้องบอกอย่างนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามนุษย์ธรรมดาไม่เห็นด้วยไม่รู้ด้วยแม้แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่พู้เหลวงพ่อก็อ่า,อานตำมีพระไตรปิฎกมาบ้างพอสมควรเหมือนกันเหตุการณ์ต่างๆท,ที่เราได้ฟังเป็นนิานทานต่างๆที่มีปรากฏในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าท่านรู้ก่อนใครหมดแต่เมื่อไม่มีใครมาทูลถามพระองค์จะไม่เทศเช่นอย่างเรื่องเทวดาบูชาดอกบกวหอมสีดอกก็ไปเกิดเป็นเทวดามีสมบัติมากมายท่านบอกพระลาไปเยี่ยมสวรรค์ไปเห็นเข้าก็ได้ถามโลกความแล้วก็มากราบทูลพราะพุทธเจ้าเป็นพระได้หรือบูชาดอกบกวหอมสีดอกไปเกิดเป็นเทวดามีสมบัติมากมาย พระพุทธเจ้าก็รับสั่งว่าเออโมกคัลลาเป็นพยานของเราแล้วเรียกทุกสูงทั้งหลายมาประชุมเราจะแสดงธรรมให้ฟังแต่ก่อนพระพุทธเจ้าไม่รู้หรือจึงไม่แสดงทีนี้เทพองค์ไม่แสดงก็ไม่มีหลักฐานพยานสาวกของพระพุทธเจ้าปัจจุบนทีสสงสัยจะเก่งกว่าพระพุทธเจ้าเป็นหนในแม่หลักฐานพยานไม่มีก็แสดง,ดงหับไป อันนี้อันนี้ขอให้คำตอบเพียงต่นี้พูดมาใครมันทำลายประโยชน์ของคนอืนน่นแต่ในปัญหาใน,น,นปัญหาหนึ่งผู้ที่ทำกรรมาฐานนั้นจะมีแสงเหมือนกันเหมือนไฟฟ้าออกจาก อ,อะไรซอยตาสะเก,ก็ดออกจากเสื้อผ้าและผ้าผมนั้นเกิดเนื่องมาจากสาเหตุอะไรอาโกทำกรรมฐาน,นเมื่อบริกรรมภาวนาเมื่อจิตสงบลงไปเป็นสมาธิถ้าสมาธิอันนั้นประอกอบด้วยวิตกวิจานปีติสุขเอกขตา,าหรือ,อยังไม่คลอมก็ตามแสงยุบยุบจิตๆจะบังเกิดขึ้น ปรากฏในสายตาของท่านผู้นั้นอันนี้เป็นวิสัยของผู้มีใจอ่อนแต่สำหรับบางท่านไม่เป็นอย่างนั้นเมื่อเจตสงบลงไปจริงๆแล้วจึงเกิดมีความสว่างสบายขึ้นหรือบางท่านความสว่างสบายรู้สสกอย่างนั้นไม่มีเลยแต่เมื่อเจตสงบลงไปแล้วรู้สึกมีความจำเๆกระยิมยิ้ม,ม,มย่องอยู่ภายในจิตอันนี้ซึ่งแล้วแต่ ความปนใสของผููใดจะเป็นไปจ่น,นั้นแต่ขอยืนยันว่าสมาธิที่มีพลังงานอย่างเต็มที่จะต้องมีความสว่างเป็นเครื่องหมายหมายถึงสมาธิขั้นสมถะกรรมฐานขั้นฌาน้าสมาธิเดินฌานอย่างแท้จริงต้องมีความสว่างสบายถ้าสมาธิเดินขั้นวิปัสสนามีความคิดเกิดขึ้นดับไปตลอดเวลาแต่สติเข้าดูเหตุการ์ตลอดเวลา ความสว่างสบายอย่างว่านั่นจะมีบ้างไม่มีบ้างแล้วแต่จังหวะของจิตมีแต่ความจำเจ็และความรู้ทำอยู่ตลอดเวลาอันนี้เป็นลักษณะของสมาธิที่เดินขั้นวิปัสสนาในม,มาพูดถาถึึงตรงนี้ก็ขอย,ย้ำอีกที่ว่าค้าว่าฌานฌานหรือสมาธินี่ เราพอที่จะแยกออกได้เป็นสองประเภทหนึ่งสมาธิในฌานคือสมาธิในฌานในลักษณะฌานสมาบัติฌานโูสีสมาธิในฌานโูสีนี้มนจิตสงบลงไปนิ่งแล้วมีความสว่างไสวร่างกายตัวตนหายไปหมดจังแต่ความว่างเปล่าอันนี้คือสมาธิในฌาน้าไม่รู้อะไร เรียกว่าอารัมมโนกนิชฌา,านเมจเจตในฌานแบบตัสีจิตจะไปรู้อยู่ในสิ่งสิ่งเดียวเช่นอย่างแข่งกระเินถ้าไปรู้อยู่ที่อุป้าหานิมิตถ้าเพ่งอสุภาพกรรมฐานก็จะไปรู้อยู่ที่โครงกระดูกหรือส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายถ้าหากว่าไม่มีสิ่งรู้จิตก็จะรู้อยู่ที่จิตแล้วสว่างสวัยอยู่จังไม่มีจุดหมายร่างกายจนตัวหายไปหมด รวมความรู้เหตุตรู้ผอะไรต่างๆไม่เกิดขึ้นมีแต่ความว่างถ่ายเดียวอันนี้เป็นสมาธิแบบชาลูสีสมาธิแบบชาลูสีนี้เป็นบาดเพื่อให้เกิดวิปัสนาถ้าเมื่อเราอยู่ในชานลูสีถ้าจิตของเราออกจากชาลูสีพอรู้สึกว่ามีกายปรากฏขึ้นความคิดเกิดขึ้นมาพัพกผูกภาวนาทำรรสติกำหนดตามรู้ไปแล้วชาลูสีจะกลายเป็นพลังส่ง สนับสนุนจิตของเราให้เดินวิปัส,สนาได้อย่างแน่วแน่อันนี้แล้วแต่ความฉลาดของผู้ปฏิบัติทีนี้ในเมื่อจิตของเราถอนออกมาจากสมาธิเช่นนั้นมากำหนดหมายความคิดอ่านกันอารมณ์เรื่องรู้แล้วก็ตามรู้ไปรู้ไปรู้ไปเมื่อเกิดพิ่ักษีพการขึ้นมาเมื่อไหร่คชคจิตคิดเองสติตามรู้เองทุคสิ่งทุกอย่างพร้อมมาเจะกันพอดี ความคิดตกคิดขึ้นสติก็ทำหน้าที่จ่อกันอยู่อย่างนั้นเมื่อเป็นชนนั้นวิตกว่าเมื่อมีสิวิตกวิจารเป็นองค์ประกอบเป็นองค์ฌานที่หนึ่งกับที่สองเมื่อองค์ฌานที่หนึ่งที่สองเกิดขึ้นแล้วปีจีเลยความสุขจะเกิดเป็นไปอาจจะไม่เกิดเป็นไปไม่ได้ปีจีและความสุขจะเกิดเป็นผลตามมาเมื่อเป็นชนนั้นจิต เมต谛ต่ออยู่กับความคิดที่เกิดขั้ในปัจจุบนันกลายเป็นเอกับขตา,าคือจิตท,ทำหน้าที่ของจิตโดยไม่มีเปลี่ยนแปลงสติจก็ทำหน้าที่เชิดพิจรารณาสติก็ทำหน้าที่ของสติแล้วลักษณะกวนะามดูตึงพระธรรมคือปีติและ,ะความสุขก็เกิดพร้อมอยู่ตลอดเวลา ตามเป็นหนึ่งความิตตามความหมายต้องฌานในขั้นนี้ไม่ได้หมายความว่าหนึ่งจิตโดยไม่มีความรู้ไม่มีสิ่งรู้แต่สิ่งรู้นี่ปรากฏอยู่ตลอดเวลาต่จิตก็หนึ่งจดจ่ออยู่กับสิ่งรู้ในปัจจุบันเรียกวกาจิตเป็นหนึ่งเป็นฌานที่หนึ่งเป็นฌานในวิปัสสนาเป็นสมาธิในอริยมรรคสมาธิในอริยมรรคต้องมีสิ่งรู้สติต้องมีสิ่งระลึก เมื่อเจ็ดทานชานที่หนึ่งที่สองไปแล้วจนกระทั่งเข้าไปสู่ชานที่สี่กลายเป็นชานที่ห้าจิบเี็บตัวขึ้นหนีจากร่างกายลงไปแล้วไปแล้วโรเสียงทุกอย่างหายไปหมดในช่วงที่โรคเสียงทุกอย่างหายไปหมดนั้นจิบอยู่ในชานที่ที่ห้าอาตาสาหนาจายตนะะเมื่อเจ็บหวนที่ธมรมยดประจานเป็นสิ่งรู้ กลายเป็นโครต่เราปูยันสิยงลกาอเจิตปลากฏดขึ้นมาทันทีบางทีเปรียบเปลว่าจิตลอยเด่นอยู่เหนือโลกแต่มีกระแสมองดูโลกทั่วหมดทั้งโลกบางทีปรากฏมีกายตายลงไปจิตรูอยู่ที่ความตายนั้นแล้วก็รู้ไปตลอดจนกระทั่งกายที่มองเห็นสลายตัวไปไม่มีอะไรเหลือ หรือวาบางทีจิตก็มีสิ่งโลภิ่านเข้ามามีลักษณะเหมือนเมฆหมอกมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มาวนรอบจิตอยู่ตลอดเวลาจิตตัวนี้อยู่ในอริยมรรคเอกายโนมัคคุเขาตั้งตัวโยนหยัดอยู่ในความสงบ,บนิ่งเด่นสว่างสวัยอยู่และไม่มีความหวั่นไหวต่อสิ่งล้นั้นที่ผ่านเข้ามา แม้สิ่งนั้นจะมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรก็ตามเข้าก็รู้สิ่งนั้นอยู่รู้อย่างไม่มีสมมติบัญญัติไม่มีความสําคัญมั่นหมายว่าอะไรเป็นอะไร็ฉะนั้นความรู้ในขั้นนี้จึงกลายเป็นความรู้ขั้นโลกุตระความรู้ขั้นโลกุตระหมายถึงความรู้ที่ไม่มีสมมติบัญญัติ ที่นี่ไน่มเจ็บมันมีสมมติกรรมอยากทุกสิ่งโลกทั้งหลายเหล่านั้นมาจากไหนก็จิตตัวที่ละเอียดเนี่นแหละมันจงแต่งขึ้นมาเพื่ออบรมตัวเองพราวเจ็บุงแต่งขึ้นมาสังขารตัวนีให้มันจงแต่งขึ้นมาแล้วเจ็บมนเยึดมันก็ตายป็นยึดสังขารจนแตเพียงสิ่งลลกของจิตสิ่งโลกของสติ่งโลกแล้วก็ปล่อยวางไปเรียกว่าฌานในอริยมรรค ฌานในอริยมรรคเรียกว่าลัคนโอปนิชานพระเจิตทรหน้าที่กำหนดโลกสิ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา,าหากว่าไตรลู้เห็นทรมาในขั้นนี้แม้จะมองเห็นร่างกายเน่าเปื่อยผุพังจิตมันก็ไม่ว่าเน่าเปื่อยผุพังมองเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนาาัตตาจิตก็ไม่ว่าอน,นิจจังทุกขังอนัตตามีจะรรู้อยู่โดยายเดียว เราจะนับความรู้อันนี้ท่านจึงเรียกว่าสังขารขั้นวิสังขารเป็นความปรุงแต่งของจิตขั้นละเอียดจิตที่ปรุงแต่งอย่างไม่ยึดมั่นถือมั่นจึงมีประเด็นว่าสิ่งทุลุสิ่งทุลุก็เป็นอันหนึ่งจิตตัวทุลรู้ก็เป็นอันหนึ่งในช่วงนี้แหละนักภาวนาทั้งหลายจะไปเข้าใจว่าสิ่งรู้ทั้งหลายนี่มีเทพเจ้ามีอะไรบันดาลให้เข้ามา ลงแต่งมาให้เรารู้แต่แท้ที่จริงไอ้เจ้าจิตตัวมีกัญญาละเอียดมันปรุงขึ้นมาสอนตัวมันเอง <S <S ทีนี้เมื่อเจ็บไม่มีความสําคัญมั่นหมายสิ่งใดว่าเป็นอะไรมีแต่รู้อยู่เฉยๆยกตัวอย่างเช่นธาตุเม็ดอาจจะมันเกิดขึ้นนี่เป็นร่างศพที่เน่าเปื่อยปุกพังแต่นี่เป็นร่างที่สวยงามที่สุดในขณะที่จิตรู้เห็นอยู่จิตจะไม่สําคัญไม่มีความเอียงลำเอียงว่าอันนี้ดีอันนี้เสีย มีความรู้สึกเสมอกันหมดทีนี้แม้ว่าจะไปรู้กดท้องบุญท้องบาปอะไรต่างๆก็ดีแต่ถ้าว่าความดีความดีไม่ปรากฏความชั่วไม่ปรากฏเพราะในขณะนั้นจิตเ,เป็นกลางแล้วเมื่อจิตเป็นกลางแล้วจิตจึงไม่สำคัญมั่นหมายในสิ่งดีส,งสิ่งชั่วแต่จิตจะยอมรับกฎของธรรมชาติกฎธรรมชาติที่เราสมมติว่าบุญเม ป็นสิ่งทียุงดวงจิตของเราให้สูงขึ้นแต่สิ่งที่เราสมมติว่าบาปนี่เป็นกดที่จะท่วงดวงจิตของเราให้ต่ำลงคำว่า,าบนบาปไปหายไปหมดเพราะรู้อย่างไม่เห็นสมมติปัญญาะฉะนั้นความรู้ในจุดนี้จึงเป็นอันตรายแก่นักปฏิบัติไหวมาไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวไม่มีตนไ,ไ,ไม่มีสมมติปัญญิได้ที่สุดนิพพานงกัระละังมังมกุศลยังไปหมดไม่มีใครสาเร็จพระนิพพาน บนบาปที่ทําลงไปมันก็สูญยังไปหมดไม่มีอะไรสักจต่ว่าทำส่านั้นนิยตรมวิชาิติมันจะเกิดขึ้นที่ตรงนี้พอนั้นนับภาวนาทั้งหลายควรระมัดระวังอาปัญหาต่อไปการทําบุญนอกเขตบุญในพระพุทธศาสนา,าหมายความว่าอย่างไรการทําบุญนอกเขตบุญในพระพุทธศาสนา นี่พอเจอจำตัดเพียงแค่ว่าไปทำบุญกับนักบวชศาสนาอื่นมีความหมายเพียนแค่นี้ทีนี้ถ้าจะถามต่อไปว่าไปทำบุญกับนักบวชศาสนาอื่นจะได้บุญไหมได้การทำบุญไม่จะพาที่จะมาทำกับพระกับสงฆ์ถ้าท่านผู้ใดไม่มีโอกาสไม่มีเวลาที่จะหิว้วเป็นโตไปถวายหลวงพ่อในวัดหรือไม่มีเวลาที่จะออกไปตักป่าตาบา้าน ให้ทำบุญกับคนพ่อคณแม่ของเราได้บุญและทำบุญกับคนอื่นๆให้แก่คนกพมพาอนาถารคนขอทานศตบุใคลอยากได้บุญทั้งนั้นะแม้ทําบุญนอกพระพุทธศาสนานี่ก็ได้อยู่แต่ท่านก็ทํา,าทบุญนอกศาสนานอกศานกสนาเนี่ยหากว่าใครไม่นิยมที่จะทํามันเป็นเรื่องที่ผิดนะ เรื่องถือตนถือตัวถือเราถือเขาในมาจิตใจของเรามั่นต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ปราการต้องไปบทชฝรั่งมันจะถูกพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ของเราถ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในใจดีถ้าไม่มีในใจไปรากาี่ไไนก็ไม่ถูกอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเราถือเอาใจเป็นใหญ่อย่าไปรังเกียจเวลาเขาชวนเขาบวชเขาทำพิธีก็เอาทำไปก็ได้ cái trái lao nó cứng nó của chúng ta không